Crew Dragon
Crew Dragon เหรอมารินอยากรู้ประวัติของ Crew Dragon ไหม
รู้อยากรู้
โอเค จัดไปครับ Let's
Let's go.
go ยาน Crew Dragon นะครับ ถูกสร้างในปี 2019 นะครับผม ภารกิจหลักๆ ก็คือขนส่งคนนะครับไปสถานีอวกาศนานาชาติใช่ไหมหรือว่าอะไร
ISS.
ISS ถูกต้องครับ ภารกิจจริงที่ปฏิบัตินะครับก็คือในปี 2020 นะครับ กับภารกิจ Demo 2 นะครับผมส่งนักบินอวกาศอเมริกันจำนวน 2 คน ขึ้นไปที่สถานีอวกาศนานาชาตินะครับผม ภารกิจล่าสุดของ Crew Dragon ก็คือ Crew-10 ครับผมที่ขึ้นไปสถานีอวกาศ ISS เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา มันจะมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือ Dragon Cargo
เฮ้ย Dragon Cargo มันมีจริงเหรอ
ใช่ Dragon Cargo ก็คือไม่ได้ส่งคนแต่ว่าส่งเสบียงขึ้นไปเฉยๆส่งเสบียงขึ้นไปเพราะว่าคนมันต้องกินอาหารไงก็เลยส่งอาหารไปให้คน
ทำไม
โดยใช้ยาน Crew Dragon ขึ้นไปครับ เขาจะเรียกภารกิจนี้ว่า Dragon Cargo ครับ ฝั่งอเมริกามี Crew Dragon ใช่ไหมฝั่งรัสเซียมีอะไรเอ่ยรู้ไหมยาน
Soyuz
ใช่ครับ ยาน Soyuz ครับ ใช้ตั้งแต่ปี 1967 จนถึงปัจจุบันยังใช้อยู่นะครับ ไม่ได้มีการ เปลี่ยนแปลงชื่ออะไรแล้วก็รูปแบบโมเดลนะครับ แต่ว่ามีการอัปเกรดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ พี่ๆ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างยาน Soyuz หรือว่า SpaceX Crew Dragon พิมพ์มาบอกได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเราต่อไปนะครับ
Subscribe.
บาย
Bye.